สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาดูผลงานจากเครื่องเพาะถั่วงอกนะครับ ครั้งนี้เป็นการเพาะครั้งแรกในการ ที่จะเพาะเป็นชั้นนะครับ เพาะทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้เวลาในการเพาะเท่าไหร่นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าผมเซตค่าไว้ลักษณะว่าให้มันประหยัดพลังงานนะครับ ตอนนี้ผ่านไปที่ ตัวนี้นะครับเลข2นะครับ2วันกับอีก10 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ใช้พลาสติกสีดำนะครับ คลุมไว้ก่อนเพื่อ ให้มีความชื้นแล้วก็ ไม่ให้มีแสงให้มัน ดันขึ้นมาเร็วนะครับ ตอนนี้ เต็มแล้วครับ เต็มแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเอา ถั่วงอกออกจากถังนะครับว่าแล้วก็ชั่งน้ำหนักว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นถั่วงอกที่เราเพาะได้นะครับ อันนี้เป็นตาชั่ง อันนี้เป็น กะละมังนะครับ พลาสติก เดี๋ยวเราจะชั่งกะละมังพลาสติกก่อนนะครับ ว่ามันหนักเท่าไหร่แล้วไปลบออกจากน้ำหนักของ ถั่วงอกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่7 ขีดนะครับกะละมัง7 ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาถั่วงอกนะครับ ที่เราเพาะได้นะครับ เป็นการเพาะแบบเป็นชั้นๆนะครับ เอาไปใส่กะละมังก่อนนะครับ อันนี้ชั้นบนสุดนะครับ ชั้นบนสุดนะครับ ชั้นที่1ครับ ชั้นบนสุด โอเคครับ ต่อไปนะครับ ชั้นที่2นะครับ ใช้ถั่วงอกในการเพาะทั้งหมด4 ขีดนะครับ4 ขีด 2ครับ ไปนะครับ ชั้นที่3ดูทีละชั้นนะครับ3 3นะครับ ไปนะครับ ชั้นที่4ที่4นะครับ โอเค สวยงามนะครับ ต้นยาวประมาณตอนนี้ ยังไม่ได้วัดเอาหามาวัดกัน ต่อไปชั้นสุดท้ายครับ ชั้นสุดท้ายอยู่ล่างสุด ชั้นที่5นะครับ5ชั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมเทลงเลย ครับ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับ โอ้ ปล่อยแล้วครับ โอ้โห ครั้งนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.9 กิโลนะครับ 3.9 กิโล จากการใช้ถั่วงอกทั้งหมด 4 ขีดนะครับ เป็นการเพาะเป็นชั้น โทษนะครับ ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งแรก ได้แค่ 2 กิโล ครั้งนี้แล้วก็พัฒนาวิธีการขึ้นนะครับ ใช้เวลาในการเพาะทั้งหมด 2 วันกับ 10 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ